นักเรียนเก่งครูอยากจะมาบอกว่าสำหรับคนที่ตอบดี หัวการค้า แนวคิดเลิศไอเดียดี จินตนาการเลิศมีวิจารณญาณในการคิดตอบข้อ เริ่มต้น keyword หนูโลละยี่สิบเอ่อโลละร้อยยี่สิบห้าลดเหลือเก้าสิบคนอื่นมาทำเป็นทุเรียนทอดกรอบแต่ถ้าเราทำให้แตกต่างจากคนอื่นมีมูลค่าหรือไม่มี เลิศหรือไม่เลิศ ข้อนี้ก็เลยมี value ใครตอบนี่ถ้าใครถูกต้องดีใจเฮ้แบบขอให้แบบเย่แบบลำโพงแตกไปเลยนะโอเคไหมลูกเย่ให้แบบห้องประชุมเราถล่มไปเลยนะลูกนะใครทำดีทำดังทำได้ขอให้ได้เข้าคณะที่ต้องการคนที่ได้คะแนนสูงสุดหนึ่งแต้มนั่นคือคนตอบข้อ ข้อสามโลกประเมิน เธอเลิศโอ้ยเธอเลิศจริงๆหนึ่งแต้มนักเรียนขา keyword วงคำนี้แตกต่างจากส่วนข้างเคียงจบเมื่อแตกต่างแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าคุณอะไรเกิดขึ้นตอบสิ คุณค่าข้อต่อมาตัวเลือกไหนได้คะแนนรองลงมาตอบครู ข้อไหน หนูเก่งจริงคนที่นี่แปรรูปขีดเส้น เหมือนส่วนข้างเคียงคำตอบคืออย่างน้อยก็ยังได้ทำจริงไหมคะแสดงว่าข้อสี่ได้กี่คะแนนตอบครู ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลอดลอดข้อไหนได้คะแนนรองลงมา หนึ่งหรือสอง ตัดราคาเจ็ดสิบบาทหรือขายเท่าเดิมเก้าสิบตอบเลย ตอบเลย ตอบเลย หนึ่งหรือสองตะโกนดังๆหนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสองตะโกนมา อุ๊ยชื่นใจอ่ะเฉลยแล้วนะ คนที่ได้คะแนนสูงขึ้นรองลงมานั่นคือข้อ ข้ออะไรลูก เออแบบนึงนะลูกนะข้อ ข้อ เออเริ่มนั่นคือข้อหนึ่งหรือสองตัดราคาหรือขายเท่าเดิม เฉลยหนู การที่หนูตัดราคา คนอื่นนับว่าหนูเป็นคนไม่ดีปะ เนี่ยเริ่มแล้ว ข้อนี้เราวัดคุณค่าและการคิดอย่างมีวิจารณญาณก็ในเมื่อถ้าเราอยากจะขายได้หนึ่งในเทคนิคการตลาดคือการลดราคาใช่ไหมคะ ลดราคาไม่ได้บอกว่าหนูเป็นคนเลวนะลูก แต่แค่ว่าหนูสามารถเอาตัวรอดได้ถ้าอย่างนั้นคนที่ลดราคาบนท้องตลาดก็เป็นคนแย่หมดเลยสิลูกดังนั้นเฉลยคือข้อ ลดราคาตัดราคาได้ ศูนย์จุดห้า เลิศไม่ได้บอกว่าเป็นคนเลวแต่เขามีวิธีในการคิดเพื่อเอาตัวรอดแต่ถามจริงฟังครูลดราคายั่งยืนไหม ไม่ยั่งยืนถ้าหนูลดราคาแล้ววันหลังหนูจะกลับมาขายราคาเดิมไม่ได้แล้วนะเพราะเขาจำไปแล้วว่าหนูขายราคานั้นยกเว้นจำครูไว้ว่าโลกยกเว้นสินค้านั้นน่ะลดล้างสต็อกแปลว่าไม่มีอีกแล้วโอเคไหมโลกลดได้ส่วนตัวเลือกที่สองขายเก้าสิบเท่าเดิมได้กี่คะแนนตอบครู ศูนย์จุดสองห้า เพราะหนูระหว่างร้านหนึ่งขายเจ็ดสิบหนูขายเก้าสิบหนูซื้อร้านไหนเอาจริงๆอ้าวแสดงว่าทำไมหนูไปซื้อเจ็ดสิบบ่ะก็หนูอยากได้ประโยชน์สูงสุดขึ้นกับตัวหนูคนขายก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้เหมือนกันจบไหมโลกจบดังนั้นใครเข้าใจในข้อนี้เรียงลำดับคะแนนเป็นเรียกว่าคิดอย่างมีวิจารณญาณและยังเพิ่ม value ให้กับสินค้าของนักเรียนเองนั่นก็คือทุเรียนค่ะปรบมือดังๆให้ตัวเองค่ะเลิศ เก่งดีมีความสุขได้เล่นขาเรามาดูกันต่ออีกหนึ่งข้อนะคะอีกหนึ่งข้อ